สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม อสมท ร่วมกับ บริษัท homerun entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ตอน
ของเล่นล้ำยุค
โอ้โห โกเฮง คราวนี้สินค้าใหม่ๆมาเพียบเลยนะครับ
อ่าใช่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 คราวนี้อ้วเพิ่งสั่งของจากแคตตาล็อกใหม่มาเต็มเลย เอ๊ะนี่ อ๋อแต่เออันนี้อ้วไม่ได้สั่งนี่นะ
แวบอ๋ออันนั้นเป็นของแถมนะครับ เป็นของเล่นรุ่น demo ยังไม่มีวางขายที่ไหนเลยนะโกเฮง
อะไรนะของเล่นรุ่นแตงโม มันเป็นยังไงวะ ของเล่นรุ่น demo นะโกเฮง ไม่ใช่รุ่นแตงโมส้มโอลำไยอะไรหรอก หมายความว่าเป็นของเล่นรุ่นทดลองนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี อาหมวยอาหมวยอ่ะป้ามีของเล่นใหม่มาให้พวกลือไปเล่นกลางไร่เลยนะ
ของเล่นใหม่
มาลูกังอ่ะ
รีบเอาไปอวดพวกพี่แจ๊คกันดีกว่าหมวยใหญ่
เฮ้ยมาเลยไอ้เจ้าคาบหลอดวันนี้ฉันไม่มีทางแพ้แน่ๆไปแล้วนะปั่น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 โอ้ยเสียงอะไรเนี่ย บาดใจบาดหูมากนั่นโอ้โหดูตุ๊กตาเต้นเต้นแบบสนุกสงักโอ้ยดูดิดูดิโอ้โห โอ้โห
<laughs>
อ่า
โอ้โห นั่นอะไรนะขอรับ
เออ
อ่ะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้พบ
เออ
อ่ะฮะ
เจอมาก่อน
เออไม่เคยไม่เคย
นี่น่ะเหรอคือของเล่นชิ้นใหม่ มันคือกีตาร์เทพ และหุ่นยนต์ dance non-stop พอเราดีดกีตาร์แบบนี้
มันก็จะเต้นแบบ
หุ่นยนต์ก็จะเต้นตามเสียงแบบนี้
งึกงึกงักงัก โอ้ เจงซีมันต้องถอนนะ พระเจ้ายอดมันจอดมาก
โอ้สุดยอดเลย
อ้าวว้าวว้าวว้าว
อ๋อ เอาโหแหลมเลยตุ๊กตาเนี่ยพังได้ใจมากซื้อที่ไหนอ่ะจะไปซื้อมาเล่นบ้างอ่ะ
ไม่มีขาย
งั้นเราขอเล่นมั่งนะถ้าทางจะสนุกนะเนี่ย
เอาสิพี่แจ๊ค
ฮะแต่เต้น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 แต่โอ้ยมันมันสะใจ
อ่า เล่นคนเดียวไม่แบ่งเลย
โอ้ยเห็นไหมเห็นไหมตุ๊กตายังเต้นตามเลย
เห็นเห็น
ดีอย่างนั้นดีไง dance dance เข้าไป dance เข้าไปโอ้ยโยกโยกโอ้ยมั้นมันมันมัน
โอ สุดยอดเลยอ่ะเล่นมั่งเด
แล้วในถุงนั้นมันคืออะไรขอรับ อันเนี้ยอะไรก็ไม่รู้หมวยเล็กไม่รู้จักจะเล่นก็เล่นไม่เป็นเลยอ่ะ เนี่ย
อ้าวอ้าว
ไม่นะ
อ่า
ของเล่นแบบเนี้ยมันไม่น่าจะมาอยู่ที่นี่ได้เลย
ว้าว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  visual ทรี ดี เกม
มันเล่นยังไงเหรอไอ้หมวกเนี่ย
แบบนี้นะใส่เข้าไปปั๊บแล้วก็มองซ้ายมองขวาตาตะเลก่อนไหมเนี่ย
ฮะ
เด็กอย่างพวกเธอคงไม่รู้จัก
เออ
Visual ทรี ดี เกมหรอก
อืมใช่
หมวกอันเนี้ยมันจะทำให้คนใส่รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเข้าไปอยู่ในเกม
ได้แล้ว
ชับชับชับ
จริงๆ
ใช่
ชับชับ
อ่ะ
สุดยอดเลย
ชับชับชับ มาแล้วมาแล้วหยุดท่าเลยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยพอเราต่อยแบบผมพังเนี่ย
ชับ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 
ศัตรูในเกมมันก็จะตาย
เออ
ชับ
เออ
โอ้ย ป้าป้าชกชกชกเปรี้ยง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 โอ้
อย่างนั้นน่ะ ใช่
อ่า
ยป้าป้าป้า
สุดยอดเลย
มันใหญ่เลยอ่ะ
ป้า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 โอ้ยชับมัน
ว้าว
ว้าย มันสุดๆแต่ด่านหลังๆเนี่ยยากไปหน่อย
ฮะ เออ
ฮะเฮ้ยเฮ้ยก็มั่ง
ปั๊บปั๊บเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นด้วยเล่นด้วยอ่ะ ขอมั่งขอมั่ง
เล่น เล่น เล่นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อคิวอยู่ไงอ่ะ
นี่ของเล่นพวกนี้หมวยเล็กเป็นคนเอามาห
ฮะฮะหอ
อ้าว
มวยเล็กต้องได้เล่นก่อนสิ
เออไม่ไม่ไม่เล่นมั่งเล่นมั่ง
ไม่
ดอกหมวยเล็ก
รออยู่นะ
เออเออเล่นมั่งเล่นมั่งเล่นมั่ง
ของเล่นพวกนี้ไม่เหมาะกับผู้หญิงหรอก
ใช่แล้ว
มันเป็นของเล่นของพวกผู้ชายแมนๆน่ะ
ถูกต้อง
ฮะเอามานี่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 เฮ้ย
เอามานะเอามา จะเหมาะหรือไม่เหมาะมันก็เป็นของเล่นของหมวยเล็กคืนให้พวกนายเล่นก่อนมันก็พังกันหมดนะสิ
ไง
เฮ้ยวัยรุ่นเซ็งอ่ะ
ใช่ เฮ้ยไม่สนใจฉันเล่นของฉันต่อดีกว่าว้าบปะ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 
อ้าว
ไงไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยไปตลก
เฮ้ยหายไปยังไงนั่นสิ หายไปไหนอ่ะ
พอแล้วพี่แจ๊คหมวยอยากจะเล่นแล้วล่ะ
ไป แค่เฮ้ยอันโน้นก็เล่นไม่ได้อันนี้ก็เล่นไม่ได้เดี๋ยวเอ้ยขี้งกชะมัดเลย
เออ
ที่แท้ก็อยากจะขี้อวดดอยวัยรุ่นเซ็ง
ใช่ไปกันเถอะพวกเราไม่เห็นต้องไปง้อเลย
อ่า อืม
เออ
คนขี้งกแบบเนี้ย
อืม ใช่แล้ว
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยไม่งอหรอก
เอ้ย
ไปละ
ไอ้
เอาเลย
ฮะฮะ
เอาเลยเก่งมาก
เอาเลยโชว์ลีลา
จริงเหรอ
เออ
หน่อย
จริงเหรอ
สุดยอด
แจ็คแว่นขั้นเทพ
แหมไม่อยากจะโชว์เลยนะเนี่ย
เออแลมเลย
เอา
ปั๊บนี่ลีลาแวบนั่น
โอ้ ทำได้ไง
วับวับว้าวนี่เลยวิบปั๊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 บนี่เลี้ยงจักรยานด้วยขาสอ้งข้างโอ้โหนี่เป็นไงแว่นเทพ
ว้าว เก่งมากเลย โอ สุดยอดสุดยอด เทพมากเทพมากอ่า
ขนาดแท้ขนาดแท้
เจ๋ง
อ้าวทำไมวันนี้พากันมาเล่นซะที่นี่ล่ะ
อ่า
แอบเผือกคนขี้งกนะครับหลวงพี่เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับ
อ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืมของเล่นเดี๋ยวนี้ยิ่งไฮเทคเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้คนห่างไกลกันมากขึ้นเท่านั้น
ยังไงเหรอเณรธี
อืมใช่
ก็ของเล่นอย่างหมวก ทรี ดี อะไรนั่นน่ะ เวลาเล่นก็เล่นได้คนเดียวสนุกคนเดียว
อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อ
ไม่ต้องมีเพื่อนก็เล่นได้
เคลิมแค่ฟังก็เคลิมแล้ว
ใช่
อีกหน่อยก็ไม่ต้องมีเพื่อนไม่มีสังคมนะสิ
โอ้ย
จริงครับ
อืม
แบบนี้แอบเล่นในกุฏิได้สบายหลวงตาไม่น่าจะรู้
อืม
เณรปัน
เณรปัน
จะโอ้ย แต่กระผมว่ายังไงเล่นกับเพื่อนก็สนุกกว่านะครับเล่นคนเดียวพอเล่นสักพักก็จะเบื่อ อ้าวหมวยเล็กเลิกเล่นแล้วเหรอ
เบื่อแล้วอะเล่นจนหมดแล้ว แล้วหมวยใหญ่อะไม่เล่นกีตาร์แล้วเหรอ
เบื่อแล้วล่ะมันเต้นอยู่แต่ท่าเดิมๆสองสามท่าเนี่ย
พวกพี่แจ๊คไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะ
อาจจะอยู่ที่ลานวัดนะ ไปดูกันนะ
อยู่ไหนนะ ไปไหนกันหมดเนี่ย
พวกผมปั่นจักรยานกันทุกวันเบื่อจะแย่อยู่แล้วว่ะหลวงพี่พอจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้พวกผมเล่นกันบ้างไหมล่ะครับ
ใช่แล้ว
ของเล่นใหม่นะอาตมาไม่มีหรอกนะ
อืม
อาตมามีแต่ของเล่นโบราณตั้งแต่สมัยอยุธยาโน่นแน่โอ้ยของเล่นสมัย
ฮะ
ของเล่นสมัยอโยธยา
อยุธยา ย้อนยุคเรโทรแหลมสดๆมันคืออะไรแหละครับหลวงพี่
เอองง
อันนี้ต้องถามเจ้ามะอึกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้
อ๋อ
ลิงชิงหลักเป็นการละเล่นที่มีมาตั้งแต่สมัยอโยธยา
อ๋อ
มีวิธีเล่นคือผู้เล่นยืนประจำหลักของตนและต้องวิ่งสับหลักกันไปมามีผู้เล่นอีกคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกลางเรียกว่าลิง
นะ
อะไร
คอยชิงหลักของคนอื่นในขณะที่วิ่งสับหลักกัน จะไป
พวกพี่แจ๊คกำลังเล่นอะไรกันอยู่เหรอคะหลวง
ฮะ
ไม่ได้สิ
พี่ น่าสนุกจังเลย
ทางนี้ทางนี้อ่าเร็ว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 
อ๋อ เล่นลิงชิงหลักน่ะแล้วหมวยเล็กกับหมวยใหญ่เคยเล่นกันหรือเปล่าล่ะ
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเออ
จะไป
สะดุดสิ
หมวยเล็กกับห
นี่
นี่แน่
มวยใหญ่คงเคยเล่นแต่พวกของเล่นไฮเทคนะสิ
ไอ้ ไอ้ ไอ้ด้านนี้ ไอ้
ก็ของเล่นต่อให้ไฮเทคขนาดไหน
ไอ้
แต่ถ้าไม่มีการแบ่งปันกันแล้ว
เดี๋ยว
ความสนุกก็ไม่เกิด
โอ้ย ไอ้
เล่นแบบนี้สนุกกว่าเยอะเลย
อ้าวแล้วไม่ไปเล่นกับพวกเพื่อนๆเขาล่ะ
เออเร็วเร็วเร็วทางนี้เร็ว
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขาหลุด
เขาจะให้พวกหนูเล่นด้วยเหรอคะหลวงพี่
ไอ้ ไอ้
อ้าวหมวยเล็กหมวยใหญ่ขอรับมายืนทำอะไรอยู่มาเล่นด้วยกันสิขอรับ
จับได้แล้วล่ะ
เฮ้ยมาเถอะคนยิ่งเยอะยิ่งเล่นสนุกนะจะบอกให้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วเอออย่างนั้นดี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 
เร็ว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 
อืม
มาเล่นด้วยกัน
อ่ะมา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 เลยเริ่มแล้วนะ
อ่า
อ้าวมาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ้าวเร็วเข้าเร็ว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 เออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเร็วเร็วเร็วเด้งกันดิเด้งกันดิ
เอ้ยทางไหนดี เออ เออ
ด้านนี้
ได้แล้ว
เออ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 นี่แน่
อ่ะจะปั๊บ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 
ไม่ได้อีกแล้วไม่ได้อีกแล้ว
อ่ะนี่นี่นี่ทางไหนดี
อ่า ทางไหนดีทางไหนดีอ่า
โอ้ย ไม่ได้เห็นพวกเด็กๆเล่นกันสนุกแบบนี้มานานแล้วนะเณรธีร์
เออ อืมแห้วตลอดเลยอ่ะ
ดูสิ ได้ออกกำลังกายเหงื่อออกแบบนี้ ก็ทำให้สุขภาพดีไปด้วย
อืมนั่นสิขอรับ
เออเออ
การละเล่นของไทยเราที่มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่า
โอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วอ่ะ
ไงเดี๋ยว
ตายาย
ด้านนี้ด้านนี้
ต้องมาถูกหลงลืมไปเพราะพวกข่องเล่น
อ่ะนี่แน ถอย
ไอ้
ไฮเทค
ไปเลย
ตรงนี้เล่า
ที่มีแต่หน้าจอและ
ถอยไป
เร็วหน่อย
ปุ่มกด
โอ้ย
เล่นอยู่เนี่ยเล่นอยู่เนี่ย
มันมาก ไอ้ไอ้
อ๋อ อ้าว
หืม
อืมเณรปัน
เณรปัน
แค่ แค่อยากจะลองดูนะครับ อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง แหม กำลังสนุกเลยอ่ะ เดี๋ยวไว้หลวงพี่เผลอแล้วเจอกันใหม่นะเจ้าหมวก ทรี ดี
เมื่อแต่กี้ว่าอะไรนะเณรปัน
อืม
จะโอ้ยเปล่าเปล่าเปล่าขอรับหลวงพี่
ไอ้ด้านนี้ด้านนี้เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย
อ่าเออ
โอ้ย
ไม่ได้สักอันเลยอ่ะ
กันใหญ่เลยเห็นไหม
ขอมั่งดีขอมั่ง
ไอ้แน่แน่แน่เร็ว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 
อ่ะ
ไอ้
เออเออตอนนี้ตอนนี้นี่แน่
โอ้ย ไวหน่อยไวหน่อย
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ